สวัสดีครับ
ค่ะ อาจารย์เจตคะพอศาลมีคำวินิจฉัยมีมีมติของ ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญออกมาในวันนี้อยากจะให้อาจารย์อธิบายหน่อยว่าขั้นตอนต่อไปหลังจากนี้มันควรจะต้องมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะ
ขั้นตอนในสภาถูกไหมครับ
ทั้งในสภาแล้วก็ในกรณีที่ทางคุณพิธาเองก็จะต้องไปชี้แจงเกี่ยวกับเรื่องที่คุณสมบัติที่ทางศาลบอกมา
ถ้าขั้นตอนของศาลง่ายๆสรุปรวบยอดก็คือว่า
ค่ะ
คุณพิธามีเวลา สิบห้า วันตามที่ศาลท่านให้ไว้นะครับในการที่จะชี้แจง
ค่ะ
ท่านจะชี้แจงหรือว่าจะส่ง บรรดาสภาเอกสารอะไรต่างๆนะครับหรือว่าจะ ดำเนินการโดยที่ให้ข้อมูลอะไรแบบไหนเนี่ยท่านก็มีเวลา สิบห้า วันนั้นนะครับ
ค่ะ
ก็ทำตาม สิบห้า วันนั้นนะครับศาลท่านหลังจากที่ได้รับในตัว เอกสารคำชี้แจงนะครับหรือว่า จะเป็นข้อมูลอะไรก็ตามจากคุณพิธาศาลท่านก็มีทางเลือกอยู่สองทางก็คือว่าพอรับเอกสารเหล่านั้นแล้วเห็นว่าจะต้องมีการไต่สวนโดยที่เชิญตัว คุณพิธามาหรือไม่ ถ้าเกิดท่านเห็นว่าอาจจะต้องไต่สวนโดยเชิญคุณพิธามาหรือจะต้องไต่สวนบุคคลใดท่านก็จะสั่งให้มีการไต่สวน
อืม
แต่ถ้าเกิดท่านเห็นว่าอาละพอละ ที่คุณพิธาส่งมาเนี่ยมันเหลือแต่แค่ข้อกฎหมายที่จะพิจารณา ท่านก็ไม่จำเป็นที่จะต้องมีการไต่สวนคุณพิธาไม่จำเป็นที่จะต้องให้มีการไต่สวนบุคคลอื่นอีก
อืม
ค่ะ
ก็แล้วแต่ท่านจะกำหนดว่าท่านจะมีคำวินิจฉัยออกมาวันไหนจะตัดสินอย่างไรก็
ค่ะ
ฟังรอรอฟังคำวินิจฉัยกันนั่นคือในส่วนของ
ค่ะ
ไอ้ตัว สิ่งที่ไปศาลรัฐธรรมนูญแต่ว่าในสภาวันนี้เนี่ยเนื่องจากว่าการสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่เป็นการสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่ในฐานะสส
ค่ะ
ค่ะ
ในเรื่องของการเป็นผู้ถูกเสนอชื่อเป็นรัฐมนตรีเนี่ยยังไม่ถือว่ามีตำแหน่งอะไรเลย
อืม
มันเป็นแต่เพียงแค่ว่ามีชื่อเอาชื่อก็เอาชื่อไปเสนอกันก็เหมือนกับตอนนู้นคุณธนาธรก็เอาชื่อไปเสนอได้การเสนอชื่อในสภามันก็จะแตกต่างไปจากที่มีคุณพิธานิดเดียว
ค่ะ ค่ะ
ก็คือไม่รู้สำหรับบรรดาคนที่เป็นผู้สนับสนุนเนี่ยจะคิดว่ามันแตกต่างมาก คือการไม่มีคุณพิธาอยู่ไม่มีคะแนนเสียงของคุณพิธาถ้าหากว่าลงมติกันในวันนี้
อืม
ไม่มีคุณพิธาได้อยู่อภิปรายไม่มีคุณพิธาได้อยู่พูดนั่นพูดนี่นะครับถ้าหากว่าบรรดาผู้สนับสนุนเห็นว่าต่างมากมันก็ต่างมากแต่ถ้าเห็นว่ามันคือหนึ่งคนคือคุณพิธาในฐานะสสหนึ่งคนหนึ่งท่าน
ค่ะ
ที่จะไม่ได้อยู่ในสภามันก็จะต่างกันแค่นั้นเอง
ค่ะ
นอกนั้นกระบวนการที่เกิดขึ้นในสภาที่ผ่านมาตลอดเช้านี้ และกำลังจะดำเนินไปต่อสามารถดำเนินไปได้
ค่ะ
แต่เพียงแต่ว่าเมื่อดำเนินไปณขณะนี้ผมก็จะว่าสภามาถึงจุดที่กำลังพิจารณาร่วมกันว่า ปัญหามันคือตกลงเป็นญัตติไม่เป็นญัตติ
ค่ะอาจารย์
อืม
มันก็ไปตามข้อบังคับที่หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดว่าเอาล่ะมาวินิจฉัยกันไหมมันก็มีวินิจฉัยสองแบบวินิจฉัยโดยที่สามารถอภิปรายกันไปหาทางออกร่วมกันไปก่อนแล้วก็พอทำความเข้าใจกันได้ว่าเออมันน่าจะเป็นประมาณไหน ก็ ค่อยที่จะลงมติกัน กับอีกแบบหนึ่งก็คือว่าวินิจฉัยโดยการลงมติเลยไม่ต้องพูดกันมากละต่างคนต่างเข้าใจกันอยู่แล้วว่าอะไรเป็นอะไรต่างคนต่างก็มีแนวของแต่ละคนอยู่แล้วก็
อืม
วินิจฉัยโดยการลงมติกันเลยมันก็จะเป็นแบบนั้นผมคิดว่าณขณะนี้สภากำลังมาถึงจุดนี้ทีนี้หลังจากตรงนี้ไป
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
สมมติวินิจฉัยมาแล้วว่าเป็นญัตติ มันก็จะต้องดำเนินการไปตามวิถีทางของการเป็นญัตติซึ่งก็ต้องไปดูครับว่าถือว่าตอนที่คุณสุทินคลังแสงได้เสนอชื่อคุณพิธานั้น ถือว่าเป็นการดำเนินการตามญัตติแล้วหรือไม่ถ้าถือว่าเป็นการดำเนินการตามญัตติแล้วนั่นก็แปลว่าเมื่อเป็นญัตติเสนอซ้ำไม่ได้เสนอชื่อคุณพิธาแบบเดิมมันก็ต้องตกไป แต่ถ้าถามผมเนี่ย สมมุติเป็นญัตติต้องเริ่มกันนับตั้งแต่วินิจฉัยว่าเป็นญัตติ ถึงเริ่มความเป็นญัตติกันไม่ใช่ไปนับย้อนไปที่ที่คุณสุทินคลังแสงเสนอคุณพิธาแล้วบอกว่ามันได้เป็นญัตติมาแต่ต้นเพราะว่า
อืม
มันไม่ได้เป็นญัตติมาแต่ต้นมันมาเป็นญัตติตอนที่ได้มีการ วินิจฉัยร่วมกันนะครับแต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าอีกทางหนึ่งไม่เป็นญัตติ
วินิจฉัยกันว่าให้เป็นญัตติ ค่ะ
วินิจฉัยกันมาแล้วเสียงข้างมากบอกว่าไม่เป็นญัตติ ทีนี้ในความที่ไม่เป็นญัตติมันอาจจะถือได้ว่าการเสนอของคุณสุทินคลังแสงเดินต่อไปได้เพราะว่าเมื่อไม่เป็นญัตติมันก็ย่อมต้องเดินหน้าต่อได้
ค่ะ
มันก็ถือว่าได้มีการเสนอชื่อคุณพิธาพอไม่เป็นญัตติก็มาร่วมกันนะครับลงมติให้ได้มาซึ่งนายกรัฐมนตรีโดยมีชื่อคุณพิธาคนเดียวใครจะเอาคุณพิธาไม่เอาคุณพิธาก็ว่ากันไปตามชื่อนั้นมันก็จะเป็นประมาณนี้
อืม ค่ะ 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 อาจารย์แล้วกระบวนการสรรหานายกรัฐมนตรีซึ่งถูกระบุไว้ตามรัฐธรรมนูญควรจะถูกพิจารณาว่าเป็นญัตติได้ไหมคะ
คือผมเรียนอย่างนี้ครับว่ามันฟันธงก็ลำบากนะครับเพราะว่าคือตามรัฐธรรมนูญเนี่ยมันก็มีทั้งที่ดูเสมือนหนึ่งว่าเป็นและมันก็เถียงกันได้ว่าไม่เป็น ไอ้ที่ดูเสมือนหนึ่งว่าเป็นเนี่ยเพราะว่าคือรัฐธรรมนูญเนี่ยเขาก็ไม่ได้เดินได้ด้วยตัวเขาเอง นะครับการจะทำอะไรตามรัฐธรรมนูญเนี่ยมันก็ต้องมีผู้บรรดาสิ่งที่ถือว่าเป็นลูกๆของรัฐธรรมนูญลงมาจะเป็นพระราชบัญญัติเอ่ยจะเป็นพระราชประกอบรัฐธรรมนูญนะครับหรือว่าจะเป็นข้อบังคับสภาก็ตาม ในแง่นี้เนี่ยถ้ามันจะเป็นญัตติรัฐธรรมนูญก็ผ่องถ่ายมาที่ข้อบังคับ ต้องไปดูข้อบังคับข้อที่สามสิบหกที่เขาพูดเรื่องญัตติว่าญัตติจะเสนอได้ต้องรับรองงั้นอย่างนี้เว้นแต่ การเสนอนายกรัฐมนตรีนั่นก็ต้องมาเถียงกันครับว่าที่เขาเว้นแต่เนี่ยคือเว้นแต่ว่าไอ้ตัวการเสนอชื่อนายกรัฐมนตรีมันไม่เป็นญัตติหรือเว้นแต่ญัตติเสนอชื่อนายกรัฐมนตรี
อืม
ให้เป็นไปตามข้อหนึ่งร้อยสามสิบหกถ้าสมมุติว่ามันเป็นแบบนี้มันก็แปลว่ารัฐธรรมนูญได้ผ่องถ่ายมาที่ข้อบังคับแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ว่าให้เป็นญัตติมันก็จะคือญัตติ แต่ถ้าเกิดสมมติว่าจะบอกว่าเปล่าไอ้ที่เขียนว่าเว้นแต่มันเว้นแต่เพราะเหตุว่าที่เว้นแต่นะคือข้างหน้าเขาพูดถึงญัตติแต่ตัวรัฐธรรมนูญไม่เป็นญัตติเขาถึงไม่เว้นแต่แล้วให้ไปดำเนินการตามข้อหนึ่งร้อยสามสิบหกมันก็จะเป็นอีกแบบนึงเพราะฉะนั้น ตอนนี้มันไม่ได้แปลว่าข้อบังคับเนี่ยขัดกับรัฐธรรมนูญครับ
อืม
การดำเนินการตามข้อบังคับมันก็ดำเนินการมาจากที่รัฐธรรมนูญผ่องถ่ายลงมานั่นแหละแต่เพียงแต่ว่าพอวินิจฉัยข้อบังคับแล้วจะวินิจฉัยว่าข้อบังคับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อืม
ที่ผ่องถ่ายจากรัฐธรรมนูญมา
ค่ะ
ผ่องถ่ายความเป็นญัตติมาหรือผ่องถ่ายความไม่เป็นญัตติมาก็แค่นั้น
ค่ะ
ค่ะทีนี้ข้อบังคับนี่มีสถานะเป็นกฎหมายไหมคะอาจารย์ในมุมมองของอาจารย์
ค่ะ
ข้อบังคับมีสถานะเป็นกฎ นะครับคือเวลาเราพูดคำว่ากฎหมายมันจะหมายถึงพระราชบัญญัติกับพระราชกำหนด
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดว่าเป็นลักษณะข้อบังคับหรือว่ากฎกระทรวงเนี่ยมันจะถือว่าเป็นกฎ
อืม ค่ะนั่นหมายความว่าค่ะ
นะครับแต่มันกฎก็ขัดไม่ได้ถ้าไปดูในมาตราห้าในมาตราห้าบอกว่ากฎหมายหรือกฎเนี่ยมันจะขัดหรือแย้งต่อรัฐธรรมนูญไม่ได้นะครับ
ค่ะ
อืม
อืม
ค่ะนั่นหมายความว่า การตีความในเรื่องนี้โดยที่จะยังหาทางออกไม่ได้แบบนี้มันควรจะเป็นยังไงคะอาจารย์ ควรจะเป็นอำนาจของประธานสภาที่ทำให้มันเกิดข้อยุติหรือก็ควรจะใช้กระบวนการตามที่อาจารย์เล่ากันไปเมื่อสักครู่นี้ว่าจะวินิจฉัยยังไงจะเปิดอภิปรายแล้วลงมติหรือลงมติไปเลย
คือผมเรียนอย่างนี้ครับว่าในภาวะการแบบนี้เนี่ย ผมเชื่อว่าท่านประธานวันนอร์เนี่ยท่าน สามารถที่จะวินิจฉัยได้ แต่ผมเชื่อว่าท่านจะไม่เลือกวิถีทางนั้นเพราะว่าถ้าเลือกเส้นทางนั้นเนี่ย มันถูกติติงว่ากล่าวได้พอสมควร
ค่ะ
ค่ะ
และภาระมันก็จะมาตกหนักอยู่ที่ประธานสภาท่านเดียว
ค่ะ
อืม
ผมเชื่อว่าท่านจะเลือกวิถีทางของการวินิจฉัยโดยที่เอาล่ะเธออยากอภิปรายก็อภิปรายกันไปและท้ายที่สุดเนี่ยลงมติโดย เสียงในสภา ถ้าเกิดเสียงข้างมากไปทางไหนก็เอาเป็นไปตามนั้นนะครับแล้วก็
ค่ะ
อืม
ดำเนินการไปตามนั้นว่าจะเป็นญัตติไม่เป็นญัตติ
ค่ะ
ค่ะ
ก็ไปตาม
ค่ะ
ค่ะ
ทีนี้มาถึงเรื่องของศาลรัฐธรรมนูญค่ะอาจารย์ก่อนหน้านี้เนี่ยมันก็มีหลายชุดข้อมูลนะคะที่พยายามจะตีความว่า ไอ ที วี ยังเป็นสื่ออยู่หรือไม่และการถือครองในฐานะผู้จัดการมรดกเท่ากับเป็นทรัพย์ส่วนตัวหรือไม่จนมาถึงวันนี้ค่ะอาจารย์อยากจะให้อาจารย์พอจะประเมินได้ไหมคะว่าอะไรคือน้ำหนักในคำร้องที่ทำให้ศาลรับไว้พิจารณาค่ะ
ผมคิดอย่างนี้ครับว่าน้ำหนักในคำร้องก็คือว่า หนึ่งเป็นคำร้องที่รวบรวมมาโดยองค์กรอิสระ ตามรัฐธรรมนูญ สอง ข้อมูลพยานหลักฐาน รวมถึงบรรดาสิ่งที่ท่านได้รับฟังมาจาก พยานแวดล้อมกรณี รวมถึงที่รับฟังมาจากที่ได้มีการถกกันในสังคมเนี่ย มันมีน้ำหนักมากพอที่จะวินิจฉัยได้ นะสามก็คือว่ามันยังมีข้อที่ไม่ลงกันว่าตกลงแล้วเนี่ย ในความเป็นหุ้นสื่ออะไรคือหุ้นสื่อ ในการที่เป็นผู้ถือหุ้นอะไรคือผู้ถือหุ้น ดังนั้นเนี่ยท่านก็ต้องรับมาเพื่อที่จะพิจารณาให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายโดยที่เดี๋ยวก็จะต้องฟังว่าอะไร ทางสำนวนของทางกกตนี่อยากจะฟังกกตอีกไหมถ้าอยากจะฟังก็เรียกมา ทางข้อที่เป็นคำชี้แจงของทางคุณพิธาที่จะได้เข้ามาอยากจะฟังคุณพิธาอีกไหมก็เรียกคุณพิธามาแต่ถ้าเกิดไม่จำเป็นก็เอาสำนวนของกกตมาขึงไว้
ค่ะ
แล้วก็เอา คำชี้แจงคุณพิธามาวาง
ค่ะ
ผมคิดว่าท่านก็ต้องเป็นแบบนี้แหละแต่โดยรวมมันก็คือว่าน้ำหนักของพยานหลักฐานและน้ำหนักของความเป็นองค์กรอิสระ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
อาจารย์น้ำหนักของพยานหลักฐานที่อาจจะมีส่วนในการ ส่งผลต่อคำวินิจฉัยเนี่ยหลายคนก็มองกันในแง่ของการดูแค่เรื่องของบริคณห์สนธิแต่อีกบางส่วนเนี่ยอาจจะมองในแนวทางที่ศาลเคยมีคำพิพากษามีคำวินิจฉัยออกมาก่อนหน้านี้แล้วอาจารย์มุมมองนี้เนี่ยสามารถที่จะนำมาพิจารณาประกอบในการที่ศาลรัฐธรรมนูญจะตีความในเรื่องของหุ้นสื่อยังไงได้ไหมคะ
แน่นอนครับคือศาลรัฐธรรมนูญท่านก็ต้องเอาทุกอย่าง มาพิจารณาหมดแหละ และท้ายที่สุดท่านจะอาศัยอะไรที่เป็นพยานหลักฐานที่มีน้ำหนักสูงสุด ในการวินิจฉัยมันก็ต้องแล้วแต่ศาลรัฐธรรมนูญท่านจะได้หยิบยกมานะครับเราก็สามารถมีความคิดเห็นกันได้ในบริคณห์สนธิ ในวัตถุประสงค์หลักหรือในการปฏิบัติในการประกอบการจริงอะไรก็เถียงกันไป ตกลงคุณพิธาถือหุ้นในฐานะผู้จัดการมรดกหรือว่าคุณพิธาถือหุ้นในฐานะตัวเองด้วยอะไรก็ว่ากันไปเนี่ยผมว่าท้ายที่สุดเนี่ยพยานหลักฐานทั้งหมดที่ณขณะนี้คงจะอยู่ในมือศาลยกเว้นแต่คำชี้แจงหรือว่า
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ข้อมูลพยานหลักฐานอื่นใดที่คุณพิธาจะได้ยื่นเข้าไปเนี่ย
ค่ะ
อืม
มันก็คงเป็นน้ำหนักทางฝั่งของผู้ร้องละ
ค่ะ
ค่ะ
แต่มันก็มีน้ำหนักของทางฝั่งของผู้ถูกร้องเดี๋ยวก็ค่อยรอดูกันนะครับว่าศาลท่านจะคลี่คลายสภาวะการนี้ออกมาเป็นยังไง
ทีนี้ ค่ะ
ค่ะ
ค่ะในชั้นกกตเนี่ยทางก้าวไกลเขาก็พยายามจะต่อสู้ว่าเขาก็ไม่ได้เข้าไป ชี้แจงอะไรเลยนะคะเกี่ยวกับกรณีการถือครองหุ้นของคุณพิธาแต่ทีนี้ไม่แน่ใจว่าพอมาถึงในชั้นศาลค่ะอาจารย์อะไรน่าจะเป็นปัจจัยที่อาจจะทำให้ศาลรู้สึกว่าอาจจะต้องเชิญคุณพิธาเข้ามาให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะอาจารย์
คือต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าชั้นกกตเนี่ย การที่พรรคก้าวไกลหรือคุณพิธาไปบอกว่ากกตไม่เชิญเนี่ยครับเป็นการเอา มาตรา แปดสิบสอง ของรัฐธรรมนูญไปปนกับมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ของรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสสมันคนละเรื่องกันเลย การดำเนินการตามมาตรา แปดสิบสอง เทียบอย่างนี้ครับถ้ามันเป็นการยื่นโดยสสหรือสว และจะให้เขาไต่สวนอะไรแล้วใครจะเป็นคนไต่สวนนะครับ สมมุติสสสวเขารวมกันแล้วก็เขาก็ ยื่นไปเนี่ย จะให้ไต่สวนยังไงให้มาพูดในสภาเหรอ มันคือการเทียบได้กันกับแบบเดียวลักษณะนี้แหละคือกกตเขาเดินตามเส้นทางนี้มาตรา แปดสิบสอง เขาก็ยื่นได้เลยไม่ต้องไต่สวนไม่ต้องเรียกมาถาม
ค่ะ
แต่ถ้าไปถึงศาลรัฐธรรมนูญอะไรที่จะทำให้ศาลรัฐธรรมนูญต้องเรียกมาถามก็ไม่ใช่ว่าคุณพิธาบอกว่าฉันต้องพูด หรือบอกว่ามีการปฏิบัติผิดระเบียบส่วนของกกตแต่ ถ้าศาลรัฐธรรมนูญเห็นว่า สิ่งที่ผู้ร้องส่งมากับสิ่งที่ผู้ชี้แจงส่งมามันยังไม่พอ
ค่ะ
ยังอยากที่จะฟังอยู่จากทั้งสองฝ่ายหรือบรรดาพยานหลักฐานอื่นใดอยากจะเรียกมาโดยเฉพาะยิ่งพยานบุคคลเนี่ยท่านก็คงให้มีไต่สวนแต่ถ้าไม่อย่างนั้นท่านก็คิดว่าถ้ามันพอก็พอก็พอก็แค่นั้นท่านจะไม่เอามาคิดหรอกครับว่าในชั้นกกตเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ไม่ได้ดำเนินการนี้เพราะว่ามันไม่ต้องเดิมมันไม่ต้องดำเนินการ
อืม ค่ะ คือท้ายที่สุดก็
อืม
นะครับมันมาที่ชั้นศาลได้เลย
ต้องต้องขึ้นอยู่กับกระบวนการของศาลรัฐธรรมนูญไปเลยในการที่จะเรียกเข้ามาชี้แจงข้อกล่าวหาหรือว่าเพียงแค่ดูจากเอกสารก็น่าจะเพียงพออาจารย์กระบวนการขั้นตอนนี้สามารถที่จะประเมินได้ไหมคะว่าจะกินเวลาช้านานแค่ไหนกว่าที่จะมีผลออกมานะคะ
ผมคิดว่าศาลท่านคงไม่ปล่อยให้เนิ่นช้า
ค่ะ
นะครับไปเทียบกับกรณีของตอนนู้นที่เรื่องของพลเอกประยุทธ์ ภายหลังจากที่สั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ ศาลท่านก็ไม่รอเนิ่นช้าในการที่จะวินิจฉัย
ค่ะ
และมีคำตัดสิน ผมคิดว่าเช่นเดียวกันครับในกรณีนี้เนี่ย ศาลท่านก็รู้อยู่ว่ามันมีสถานการณ์ที่มันอาจจะล่อแหลมกว่าตอนสมัยพลเอกประยุทธ์อีกเพราะว่า สถานการณ์ในตอนนี้คือมันกำลังมีการลงมติให้ได้มาซึ่งนายกรัฐมนตรี
ค่ะ
ซึ่งคุณพิธาถูกเสนอชื่อ
อืม
ถ้าหากว่าเนิ่นช้าไปไม่เป็นผลดี
อืม
ครับเร็วเกินไปมันก็จะกลายเป็นว่าไปตั้งธงหรือไปพยายามบีบอันนี้ก็ ภายในระยะระยะเวลาควรคาดหมายผมว่าไม่น่าจะเกินเดือนเพราะว่า หลังจากที่คุณพิธาส่งเรื่องให้เอ่อโทษส่งไอ้คำชี้แจงให้ศาล
ค่ะ
สิบห้าวันใช่ไหมครับผมว่าใช้เวลาไม่เกินสิบห้าวันศาลท่านก็น่าจะพิจารณาได้เพราะฉะนั้นรวมกันผมว่าก็ประมาณเดือนนึง
ค่ะ อืม
ค่ะ
ค่ะ
ในระยะหลังดูเหมือนว่าคำพิพากษาเกี่ยวกับการถือครองหุ้นสื่อเนี่ยค่ะก็จะมีในเนื้อหาสาระเช่นการเชิญนักวิชาการด้านสื่อเข้าไปเพื่อที่จะให้มุมมองเกี่ยวกับการตีความคำนิยามเกี่ยวกับคำว่าสื่อมวลชนค่ะอาจารย์อาจารย์มองว่าอย่างกรณีของคุณพิธาเนี่ยค่ะสิ่งที่จะออกมาเพื่อเป็นคำที่จะอธิบายในการถือครองหุ้นที่ทางสังคมก็เฝ้าติดตามมองอยู่นะคะว่า ไอ ที วี ยังเป็นหุ้นอยู่หรือไม่ปิดกิจการถึงแม้ว่าในทางนิติบุคคลเนี่ยยังมีอยู่แต่ว่าในเชิงของพฤติกรรมการเป็นสื่อเนี่ยมันก็ยังมีข้อสงสัยเรื่องความผิดปกติตรงนี้เนี่ยคุณพิธาจะมีส่วนในการช่วย ทำให้มันมีความกระจ่างได้อย่างไรหรือศาลจะช่วยให้มันมีความกระจ่างได้อย่างไรคะอาจารย์
ผมคิดว่าณเบื้องต้นสำหรับคุณพิธาณตอนนี้ คือต้องเขียนคำชี้แจงให้มัน รัดกุม ให้มันครอบคลุมในสิ่งที่อยากจะบอกกับศาลให้มากที่สุด มีพยานหลักฐานโดยเฉพาะอย่างยิ่งพยานเอกสาร
ค่ะ
เป็นตัวสนับสนุนว่าอะไรถือได้ว่าเป็นการถือครองหุ้น หรือไม่ได้ถือครองหุ้น อะไรที่ถือว่าเป็นหุ้นสื่อหรือไม่ใช่ ในส่วนที่เป็นความคิดเห็นของบรรดานักวิชาการทั้งหลายผมเชื่อว่า คุณพิธาอาจจะสามารถขอให้นักวิชาการตามเท่าที่คุณพิธาคิดว่าจะสามารถขอให้เขียนมาได้ เขียนและประกอบกันยื่นศาลผมว่าก็คงได้
ค่ะ
หรือจะไปแสวงหาจากที่ใดเอามาเป็นส่วนเพิ่มนะครับแล้วก็แนบให้ศาลท่านได้พิจารณานี่ผมคิดว่าก็ทำได้
ค่ะ
ท้ายที่สุดศาลเนี่ยเมื่อท่านได้นำสิ่งเหล่านี้มาแล้วมาคิดมาคิดกันร่วมมาพิจารณากัน ท่านอาจจะเห็นว่าเออมันเพียงพอแล้วล่ะ ท่านก็ไม่จำเป็นต้องถามใครละแ
ค่ะ
ค่ะ
ต่ถ้าท่านเห็นว่าเอ๊ะฟังนักวิชาการสื่อไหมนะว่ามันจะเป็นใช่หรือเปล่าไอ้เนี่ย ก็อาจจะเชิญมา
ค่ะ
อืม
นะแล้วก็อาจจะต้องเชิญหลายฝ่ายเพราะว่าถ้าเกิดสมมติว่าเอานักวิชาการสื่อมาคนเดียวเขาก็อาจจะบอกก็คนนี้คิดอย่างนี้ก็ตามคนนี้เลยเหรอ
ค่ะ
ค่ะ
ก็อาจจะต้องหลายคน แล้วมันก็อาจจะต้องหลายทางและท้ายสุดท่านก็จะเป็นคนที่พิเคราะห์เองว่าเออเอาแบบไหนดี
อืม
ค่ะ
ค่ะ
มวลรวมของแนวในลักษณะใดที่ถือได้ว่าแบบนี้น่าเชื่อมากกว่าแล้วก็จะได้พิจารณาวินิจฉัยไปตามนั้นใน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ส่วนของคุณพิธาเนี่ยนะผมว่า ศาลท่านอยากจะฟัง
อืม
ผมว่ามันไม่ได้มีอะไรให้ฟังมากนักนะครับเพราะว่า รายละเอียดในข้อเท็จจริงมันอาจจะมีอยู่แล้วล่ะ
ค่ะ
ค่ะ
จากคำชี้แจงมันอาจจะต้องมาวัดกันตรงนี้แหละว่าตกลงเรานับตรงไหนที่ว่าถือหุ้นไม่ถือหุ้นเรานับตรง
ค่ะ
ค่ะ
ไหนที่ว่าสื่อหรือไม่สื่อ
ค่ะ
ก็ต้องรอ
ค่ะ
ค่ะ
ดูครับว่าท่านคิดว่าท่านมีข้อมูลพอหรือเปล่านะครับ
ค่ะ อาจารย์ถ้าถ้าเกิดดูในสภาณขณะนี้นะ คุณพิธาก็ยังคงปฏิบัติหน้าที่อยู่ในสภา คาดว่าเรื่องของคำสั่งของคำ ข้อ มติของศาลรัฐธรรมนูญน่าจะยังไม่ส่งไปถึงประธานรัฐสภาด้วยดังนั้นคุณพิธาณขณะนี้ยังถือว่ายังยังเป็นสสยังไม่หยุดปฏิบัติหน้าที่ตามคำสั่งหรือเปล่าดังนั้นก็ไม่น่าจะกระทบในเรื่องของการเสนอชื่อที่คุณสุทินได้เสนอชื่อไปก่อนหน้านี้แล้วหรือเปล่าคะอาจารย์คะ
คือกระทบไม่กระทบถึงการเสนอชื่ออยู่แล้ว
อืม
นะครับในแง่ของกระบวนการในสภาเพราะว่า
ค่ะ
กระบวนการในสภา อย่างที่เรียนไปครับว่ามันเป็นการให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ในฐานะของสส
ค่ะ อืม
แต่ไม่ได้สามารถที่จะไปหยุดเรื่องการเสนอชื่อ
เป็นแคนดิเดต
ให้ บรรดาสมาชิกรัฐสภาเขาลงมติ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นไอ้เรื่องเสนอชื่อมันเดินอยู่แล้วล่ะ
ค่ะ
แต่เพียงแต่ว่าเรื่องที่จะเดินไม่เดินก็คือคุณพิธาได้นั่งอยู่ในห้องประชุมหรือไม่
อืม
ค่ะ
ซึ่งผมคิดว่าถ้าเอาทางปฏิบัติเป็น ตัวเดิน
ค่ะ
ค่ะ
แล้วเดินแบบละมุนละม่อมหน่อย
อืม
อืม
สภาอาจจะยังไม่รับหรือยังถือว่าเอกสารยังมาไม่ถึงก็ได้
อืม
ค่ะ
ยังในภาวะนี้ยังอภิปรายกันอยู่สภาก็ยังไม่ให้
ค่ะ
คุณพิธาออกจากห้อง
ค่ะ
ค่ะ
ประธานก็ปล่อยให้คุณพิธานั่งอยู่แล้วก็ลงมติ
ค่ะ
แต่ทุกๆคนตอนนี้ก็คงจะทราบแล้วล่ะนะครับว่าเออมันมีการถูกสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่แล้วเขาจะถือเอาสิ่งนี้มาเป็น
อืม ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ประเด็นหรือไม่ในการลงมตินั้นเป็นเรื่องของแต่ละคน
อืม ค่ะ
ค่ะ
ปัจเจกบุคคลแต่ละท่านที่เป็นสมาชิกรัฐสภาก็คิดไปเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าณขณะนี้ มันยังมีภาวะละมุนละม่อมที่ยังไม่ได้ดำเนินการอะไรอยู่นะครับ
ค่ะ
ค่ะ
อืม
เพราะการที่คุณกิติศักดิ์จริงๆยกขึ้นมาเนี่ยมันก็เป็นเรื่องไม่เหมาะสมนะ
อืม
อืม
อยู่ดีๆไปยกขึ้นมามันไม่ควรจะยกขึ้นมาแบบนั้นคือคุณวิโรจน์
ค่ะ
ค่ะ
ก็ทักท้วงก็ถูกแต่ว่า
ค่ะ
ก็ทักท้วงให้มันดีๆหน่อยแค่นั้นเองอย่าไปในลักษณะทะเลาะเบาะแว้งกันเพราะว่าท้ายที่สุดมันต้องรอประธานสภาครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้เนี่ยยังไม่มีอะไรเลยนะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
คุณพิธายัง เพียงแค่เรื่องออกจากศาลแต่ว่ามันยังไม่มาสภาหรือยังไม่ถือว่ามาสภานะครับ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
อาจารย์ติดอยู่นิดนึงเมื่อสักครู่ที่อาจารย์ได้ได้ได้บอกเล่าให้ฟังว่าถ้าเกิดว่ามีการวินิจฉัยออกมาเป็นญัตติแต่มันไม่ควรรวมไปตอนที่คุณสุทินเสนอชื่อของคุณพิธาว่าเป็นญัตติด้วยอันนี้มันมันหมายความว่ายังไงคะอาจารย์คือหมายความว่าจะต้องเสนอใหม่อีกครั้งอย่างนั้นหรือเปล่าคะ
คือผมคิดอย่างนี้ ใช่ใช่ผมผมนะผมถือว่าต้องเสนอใหม่อีกครั้งเพราะว่า
อืม
ถ้าบอกว่าเป็นญัตติปั๊บแล้วเอาตอนที่คุณสุทินเสนอคือถือว่าใช่แล้วเนี่ยนะมันตกเลยนะ
ค่ะ ค่ะ อืม
เพราะว่าถ้าเป็นญัตติปุ๊บเสนอญัตติซ้ำไม่ได้ถูกไหมครับ
ค่ะ
การที่ให้โอกาสก็เป็นเพราะว่า ก็ตอนแรกคุณยังไม่รู้ไงว่ามันเป็นญัตติหรือไม่
ค่ะ
อืม
คุณก็เสนอไปตามทางที่อาจจะคิดว่ามันไม่เป็นถูกไหมครับ
ค่ะ
ถ้าเกิดสมมติว่ามันเกิดอยู่ดีเป็นอัตโนมัติเลยก็แปลว่าที่คุณเสนอไปตรงนั้นมันก็ตกเลยอัตโนมัติเนี่ยผมว่ามันก็ไม่เป็นธรรมกับคนที่คิดว่ามันเป็น
ค่ะ
อืม
ญัตติ
ค่ะ
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
และมันก็ไม่เป็นธรรมกับคนที่คิดว่ามันไม่เป็นญัตติด้วยเพราะอะไร
ค่ะ
มันก็คือถ้าเกิด ของคนที่เขาบอกว่าเป็นญัตติ เขาอาจจะมีหนทางอื่นก็ได้ถ้าเกิดว่าเขาคิดว่าเป็นญัตติเขาอาจจะไม่ขยับแบบนั้น
ค่ะ ค่ะ
ไอ้คนที่คิดว่าเป็นญัตติมันเป็นแบบนึงไอ้คนที่คิดว่าไม่เป็นญัตติก็เป็นอีกแบบนึงเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็นญัตติมันต้องเริ่มต้นใหม่
ค่ะ
แต่ถ้าไม่ใช่ญัตตินี่ครับผมถึงได้บอกว่าถ้าไม่ใช่ญัตติมันเริ่มต้นใหม่หรือไม่เริ่มต้นใหม่เขาก็คงจะเสนอแค่คุณพิธาเพราะฉะนั้นมันไม่ต้องเริ่มใหม่ก็ได้เสียเวลา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะท้ายที่สุดอาจารย์มองว่านี่คือนิติสงครามที่ไปดับฝันบรรดาผู้สนับสนุนของพรรคก้าวไกลหรือเปล่าคะ
ค่ะ
ผมไม่เคยมองว่าณขณะนี้เราอยู่ในสงครามใดๆทั้งสิ้น คำที่เป็นคำนิติสงครามผมจำไม่ได้ว่าคณะก้าวหน้าหรือว่าใครเป็นคนที่ยกขึ้นมานะครับคำคำนี้ไม่ดีเพราะว่าถ้าเกิดใช้คำว่านิติสงครามเนี่ยนะครับสงครามอะไรก็แล้วแต่ไม่มีความปราณี
อืม
และสงครามอะไรก็แล้วแต่เนี่ยครับมันห้ำหั่นกันอย่างเต็มที่ เพราะฉะนั้นอย่าใช้คำนี้เลยผมไม่เคยคิดเลยว่าเราอยู่ในสงครามอะไรไม่ว่าจะเป็นนิติสงครามหรือไม่ใช่
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เราอยู่ในภาวะการที่มีความเห็นแตกต่างกันแค่นั้นเองแล้วก็
ค่ะ
ค่ะ
ต้องหาทางที่จะ คลี่คลายสภาวะการนี้ร่วมกันแค่นั้นเอง
ค่ะเอาละค่ะขอบพระคุณมากค่ะรองศาสตราจารย์เจษฎ์
เอาละค่ะ ขอบคุณค่ะอาจารย์
โทณวณิก คณะนิติศาสตร์วิทยาลัยบัณฑิตเอเชียนะคะ